ฝันว่าโดนแทงด้วยมีด เลขเด็ดทำนายฝัน คงไม่ใช่เรื่องที่ดีนักที่คนเราจะฝันว่าโดนแทงด้วยมีด คงจะรู้สึกเจ็บทิพย์จนบางรายสะดุ้งตื่นกันเลยก็เป็นได้ แต่ในเรื่องร้ายๆก็อาจจะมีเรื่องที่ดีซ่อนอยู่เช่นกัน วันนี้เราจะมาบอกเลขเด็ด พร้อมแนะนำความหมายของการฝันเห็นสิ่งนี้ จะมีความหมายว่าอย่างไร เราไปดูกันเลยทำนายฝัน ฝันว่าโดนแทงด้วยมีด เมื่อคุณฝันว่าโดนแทงด้วยมีด ถือเป็นเรื่องที่ดีในชีวิตจริง เพราะนั่นหมายความว่า เรื่องร้ายๆกำลังจะผ่านไปจากชีวิตคุณ เป็นสัญญาณของการเริ่มใหม่แห่งชีวิต ในด้านของความรักก็ถือว่าเป็นฝันที่ดีมาก เพราะจะทำให้ความรักราบรื่น คนมีคู่ก็จะสุขสมหวัง คนโสดก็บอกได้เลยว่าไม่มีอะไรมากวนใจ หากต้องการจะหาคนคุยสักคน แต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องงาน เนื่องจากอาจจะถูกเพื่อนร่วมงานใส่ร้าย หรืออาจจะมีปัญหาที่ทำให้ต้องคิดไม่ตก จึงไม่ควรประมาทในการทำงาน เลขนำโชค ฝันว่าโดนแทงด้วยมีด ควรมีเลข 530 เก่งเลขเด็ดงวดนี้ที่น่าซื้อสำหรับคนที่ฝันว่าโดนแทงด้วยมีด เลขเด็ด 2 ตัว 59 65 55 13 22 92 เลขเด็ด 3 ตัว 125 197 ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดที่ท้อง ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดที่ท้อง เป็นลางบอกเหตุว่าอาจได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเพศตรงข้าม ฉะนั้นหากใครที่มีคู่ครองแล้ว ดันไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ก็อาจมีเรื่องทะเลาะที่ทำให้ร้างรากันไปเลยก็เป็นได้ ส่วนในด้านการงานไม่มีสิ่งใดที่ติดขัด และอาจจะประสบผลสำเร็จมากกว่าที่คาดหวังไว้อีกด้วย เลขนำโชค ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดที่ท้อง ควรมีเลข 3 และ 2 เก่งเลขเด็ดงวดนี้ที่น่าซื้อสำหรับคนที่ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดที่ท้อง เลขเด็ด 32 95 73 32 ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดที่แขน ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดที่แขน เป็นฝันร้ายที่กลับกลายเป็นข่าวดีสำหรับคนที่มีสถานะโสด จะได้เจอกับความรักดีๆ ในครั้งนี้ ส่วนคนมีคู่ก็ต้องระวังปัญหาเรื่องมือที่ 3 และหมั่นประคองความรักไม่ให้ความห่างเหิน ในด้านการงานก็ต้องระวังคำพูดคำจากันหน่อยในช่วงนี้ เพราะอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งภายในที่ทำงานได้ แต่บอกเลยว่าผลที่ตามมาจะดีเกินคาด เลขนำโชค ฝันว่าโดนมีดแทงที่แขน ควรมีเลข 0 3 7 5 และ 9 เก่งเลขเด็ดงวดนี้ที่น่าซื้อสำหรับคนที่ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดที่แขน เลขเด็ด 2 ตัว 07 65 56 49 44 58 42 เลขเด็ด 3 ตัว 544 513 659 379 ทำนายฝัน ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดข้างหลัง เมื่อคุณฝันว่าโดนแทงด้วยมีดข้างหลัง อาจจะทำให้คุณรู้สึกระแวง และกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายคุณ ให้คุณตั้งสติให้ดี และอยู่ในการระมัดระวังตัวโดยไม่ตระหนกจนเกินไป จะทำให้คุณสามารถผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ ความฝันนี้เป็นข่าวดีสำหรับคนที่ต้องการจะมีบุตรหลาน เพราะความฝันนี้อาจจะหมายถึงท่านกำลังจะมีลูก แถมคนที่โสดยังมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนที่รู้ใจอีกด้วย เลขนำโชค ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดข้างหลัง ควรมีเลข 295 เก่งเลขเด็ดงวดนี้ที่น่าซื้อสำหรับคนที่ฝันว่าโดนแทงด้วยมีดข้างหลัง เลขเด็ด 2 ตัว 33 35 56 43 19 91 เลขเด็ด 3 ตัว 742 492